การทำผิดหลวงไม่ได้ตั้งใจจะตัดสินเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
รอหลาน
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ ท่าตะเกียบอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้ไปท่องเที่ยวกันบ้าง แต่ว่าเส้นทางนะคะ เต็มไปด้วยธรรมชาติ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวจะไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ โอ้ย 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 ทางเหรอนี่ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินที่ท่าตะเกียบที่แรกนะคะ ก็คือ น้ำตกบ่อทราย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นดูเส้นทางก่อนนะคะ ถนนเป็นแบบนี้ โอ้โห ช่วงนี้มันแบบว่ามีฝนตกอะนะ ก็จะ เลอะๆนิดนึง โอ้โห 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 คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูจากรถ วันนี้น้องเต่าของเรามาเที่ยวน้ำตกบ่อทราย โอ้ย โอ้โห ดูจากอันนี้แล้ว หารองเท้าแตะด่วน มีไหมเนี่ย เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มายืนกันอยู่ที่น้ำตกบ่อทรายนะคะ ที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะคะ ดูด้านหลังเป็นจุดที่เล่นน้ำได้แล้วก็มีที่นั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ ด้านบนบกก็คือจะเป็น ร้านอาหารที่แบบมีหลายร้านมากๆเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานที่นี่กันนะคะ